สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่อง วอร์เรน บัฟเฟตต์ค่ะ ก็น่าจะคุ้นชื่อกันดีอยู่แล้วนะคะ ในฐานะนักลงทุนระดับตำนานเลย แล้วก็เป็นประธาน ซี อี โอ ของ Berkshire Hathaway ด้วย
ครับผม เจ้าของฉายาเทพพยากรณ์แห่งโอมาฮาที่โด่งดัง
ใช่ค่ะ แล้วก็ความมั่งคั่งนี่คือแบบมหาศาลจริง ๆ แสนล้านดอลลาร์ขึ้นไปเลย
ครับ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความที่สรุปเรื่องราวของเขาไว้นะคะ แต่เป้าหมายของเราวันนี้คือ อยากจะมองให้ลึกกว่าแค่ข้อมูลทั่วๆไป
ครับ คือเจาะไปที่แก่นคิดเขาเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทั้งปรัชญาการลงทุน ตัวตน หรือแม้แต่มุมของการให้คืนสู่สังคมของเขาด้วย ลองมาดูกันค่ะ เริ่มจากเรื่องฮิตก่อนเลย แนวทางการลงทุนของเขาที่ชัดมากๆก็คือการมองระยะยาวใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์เลย คือเขามองยาวมากๆ ไม่ใช่แค่ปี สอง ปี
คือหาบริษัทที่แบบดีจริง ๆ พื้นฐานแข็งแกร่งมาก
แล้วก็แล้วก็ถือไปเลยครับ ถือนานมากๆ ความอดทนนี่สำคัญสุดๆ เลยในแนวทางนี้
ๆ แล้วก็มีอีกหลักการที่น่าสนใจคือ เขาจะลงทุนเฉพาะสิ่งที่เข้าใจเท่านั้น
ครับ อันนี้ก็ชัดเจนมาก
ทำให้บางทีอย่างช่วงเทคโนโลยีบูมแรกๆเขาก็ไม่ได้เข้าไปลงทุนเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งเอ่อตอนนั้นก็มีคนมองว่าเขาพลาดโอกาสไปเยอะเหมือนกัน
แต่มองอีกมุมมันก็เป็นการป้องกันความเสี่ยง
ถูกต้องครับ ช่วยให้เขาไม่เจ็บตัวหนักๆ ตอนฟองสบู่แตกเหมือนกัน ก็เป็นดาบสองคมจริง ๆ นะครับ
จริงค่ะ อีกเรื่องก็คือจังหวะการลงทุน อันนี้มีคำคมอมตะเลย
อ๋อ อันนั้นเลยใช่ไหมครับ จงกลัวเมื่อคนอื่นโลภ
ใช่ค่ะ
และจงโลภเมื่อคนอื่นกลัว
มันฟังดูเหมือนง่ายแต่จริง ๆคำยากมากนะคะ
ยากครับ ต้องอาศัยการควบคุมจิตใจ การมองสวนกระแสในเวลาที่ใช่จริง
อืม ซึ่งหลักการพวกนี้มันก็สะท้อนอยู่ใน Berkshire Hathaway ที่คุณพูดถึงเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ๆใช่เลยครับ Berkshire Hathaway เนี่ยเอ่อมันไม่ใช่แค่บริษัทลงทุนธรรมดาธรรมดานะครับ มันเป็น holding company คือบริษัทแม่ที่ถือหุ้นใหญ่หรือเป็นเจ้าของกิจการอื่น ๆ เยอะมาก
อ๋อ ค่ะค่ะ
เทคโนโลยีอย่างช่วงหลังๆ ก็ Apple หรือแม้แต่ธุรกิจโครงสร้างพื้นฐาน อย่างเช่นรถไฟพลังงานก็มีนะครับ
โห ฟังดูหลากหลายมากเลยนะคะ ทั้งประกัน พลังงาน ขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค
ครับ มันหลากหลายมากจริง
แล้วอะไรคือสิ่งที่เอ่อเชื่อมธุรกิจที่ดูต่างกันมากๆ พวกนี้ไว้ด้วยกันนะคะ ภายใต้ Berkshire เนี่ย
ๆ จุดร่วมสำคัญก็น่าจะเป็นสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เรียกว่า คูเมืองหรือ moat นะครับ
คูเมือง
ครับ คือความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ที่คนติดมาก ๆ หรือต้นทุนที่ต่ำกว่าเจ้าอื่น หรือเครือข่ายที่แข็งแกร่งมาก ๆ อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือสิ่งที่ช่วยให้ธุรกิจพวกนั้นทำกำไรได้นาน
ใช่ครับ มันต้องยั่งยืน ซึ่งก็สอดคล้องกับหลักการลงทุนระยะยาวของเขาเป๊กเลย
ๆ ซึ่งมันก็โยงไปถึงคำคมอีกอันที่ดังมากๆเลยนะคะ กฎข้อที่ หนึ่ง อย่าขาดทุน กฎข้อที่ สอง อย่าลืมกฎข้อที่ หนึ่ง
อ่า อันนี้คลาสสิกเลยครับ
ตอนแรกฟังดูเหมือนกำปั้นทุบดินนิดๆเนอะคะ แต่จริง ๆ แล้ว
แต่จริง ๆ แล้วมันคือหัวใจเลยครับ คือไม่ใช่แค่กลัวเสียเงินนะ แต่มันคือการให้ความสำคัญสูงสุดกับการรักษาเงินต้นเอาไว้ให้ได้
อืม การตัดสินใจทุกครั้งต้องมองความเสี่ยงก่อนเลย
ถูกต้องครับ มอง downside ก่อนเสมอ นี่คือรากฐานของทุกอย่างเลยก็ว่าได้
ค่ะ นอกเรื่องลงทุนแล้วอีกมุมที่แบบน่าทึ่งมากๆ คือเรื่องการกุศลของเขา
ใช่ครับ เรื่องนี้สำคัญมาก และทำให้บัฟเฟตต์เอ่อค่อนข้างแตกต่างจากมหาเศรษฐีหลาย ๆ คน
คือการที่เขาประกาศว่าจะบริจาคทรัพย์สินเกือบทั้งหมด
ใช่ครับ ตั้งใจว่าจะบริจาคกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพื่อการกุศลเลย ซึ่งมันเป็นจำนวนมหาศาลมาก ๆ นะครับ
จริงค่ะ แล้วก็ยังมีโครงการ The Giving Pledge ด้วยใช่ไหมคะ ที่ทำร่วมกับ Bill Gates
ครับผม โครงการนี้ก็คือการไปชักชวนมหาเศรษฐีคนอื่น ๆ ทั่วโลก ให้มาให้คำมั่นสัญญา ว่าจะบริจาคทรัพย์สินส่วนใหญ่เหมือนกัน
เพื่อสังคม
ใช่ครับ เพื่อแก้ปัญหาสังคมต่างๆ มันไม่ใช่แค่การให้เงินอย่างเดียว แต่เป็นการพยายามสร้างวัฒนธรรมการให้ในหมู่คนที่ประสบความสำเร็จมากๆด้วย
พอฟังทั้งหมดแล้วก็ทำให้เห็นภาพวอร์เรน บัฟเฟตชัดขึ้นมากเลยค่ะ
ครับ สรุปง่ายๆก็คือ เขาไม่ใช่แค่เอ่อนักลงทุนที่เก่งมากๆ ที่เน้นคุณค่า เน้นระยะยาว แต่เขายังเป็นคนที่มองไปถึงการสร้างผลกระทบที่ดีให้สังคมด้วย ผ่านการให้การบริจาค ซึ่งมันก็เป็นส่วนสำคัญในตัวตนของเขา ไม่แพ้เรื่องการลงทุนเลยครับ
เป็นเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจได้ดีมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องธุรกิจ เรื่องการคืนสู่สังคม ทีนี้ก่อนที่เราจะจบกันไปวันนี้ ลองชวนคิดต่อยอดกันเล่น ๆ ดีไหมคะ
ครับผมน่าสนใจครับ
จากหลักการลงทุนของบัฟเฟตที่เน้นธุรกิจเข้าใจง่าย พื้นฐานแกร่งมีคูเมืองชัดเจน ถ้าเรามองในยุคปัจจุบันนะคะ มีธุรกิจหรืออุตสาหกรรมไหนที่พอจะเข้าข่ายแนวคิดแบบนี้บ้างไหมคะ
อืม ก็น่าคิดนะครับ
ลองเก็บไปเป็นการบ้านให้ขบคิดกันดูเล่นๆนะคะว่า ถ้าเป็นเราเราจะมองเห็นคูเมืองแบบบัฟเฟตในธุรกิจยุคนี้ได้ที่ไหนบ้างคะ